ครับวันนี้ร้าน Carbonboyz นะครับ เราจะมาแนะนำงานดั้งของร้านเรา นี่เป็นงานครอบของร้านเราจะขายเป็นงานครอบ แต่เราจะมีงานหุ้มด้วยนะ แต่เราจะนำเสนองานครอบวันนี้ นี่สองลายจะเป็นลาย2กับลาย F1 นะครับ เรามาดูงานครอบร้านเรา นี่ ตรงนี้จะเก็บขอบหมดนะครับ เป็นคาร์บอนหมด ถ้าเป็นงานหุ้มตรงนี้จะเป็นดำนะครับ ตรงนี้จะเก็บขอบหมด ตรงนี้ก็จะเก็บเป็นคลุมไปเลยนะครับ และข้างๆเราก็จะเก็บขอบข้างทั้งหมดนะครับ ข้างหลังเราจะติด 3M ไปให้นะ แต่อันนี้เป็นงานของร้านเลยไม่ได้ติดให้ดู แต่อันนี้เราจะติด 3M ไปให้ เราแกะ 3M ออกแล้วเราก็แปะทับไปเลย ทุกมุมจะเข้าหมด เพราะว่าเราขึ้นจากตัวรถคันนี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นลาย2นี่เราโชว์ลาย2ให้ดูปึ๊บ นี่ลาย2ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วต่อไปเป็นดั้งซิ่ง คือปิดหมด ดั้งซิ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเพียวคาร์บอนเหมือนกัน ติด 3M ทับ ไม่ต้องแกะงาน น็อตไม่ขยับ สนใจยังไงติดต่อที่ร้านได้นะครับ ขอบคุณครับ